New Drive Thru อยากกินเหมือนกินร้าน ก็เลยกินในรถหน้าร้านมันซะเลย ลุย ต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยนะว่าผมเป็นคนหนึ่งเลยครับที่โตในรถครับ เพราะว่าต้องย้อนกลับไปตอนสมัยเด็กๆครับ ผมเนี่ยกินอาหารเช้าในรถทุกวันเลยครับ เพราะว่าตื่นไม่ไหวครับ อยากจะนอนให้เต็มอิ่มที่สุด พอตื่นปุ๊บเนี่ยอาบน้ำแล้วก็พ่อลากขึ้นรถขับไปโรงเรียนเลย ใช้เวลาระหว่างการเดินทางนี่แหละเป็นการกินอาหารเช้าไปครับ วันนี้เลยอยากจะย้อนวันวานซะหน่อย อยากจะมาทานอาหารเช้าบนรถเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมขับมาที่ร้านที่มีชื่อว่า Ocken ครับอยู่ตรงสาทรร้านนี้ปกติแล้วเนี่ยจะเน้นขายอาหารเย็นเป็นดินเนอร์เป็นหลัก โดยเขาจะขายอาหารเช้าแค่ 2 วันครับ ก็คือวันเสาร์อาทิตย์ ขายเป็นแบบ brunch ด้วย brunch ก็คือเนี่ยถึงพอดีเลย อยู่ตรงตึกพิรัชทาวเวอร์นะครับ ตรงสาทรย้อนกลับมานิดนึง ขอบคุณครับ กลับมาที่ brunch ครับผม brunch เนี่ยก็คือ breakfast บวก lunch ครับ เป็นอาหาร 2 มื้อที่เขาควบเป็นมื้อเดียวเลยของฝรั่งนะครับ แล้วร้านเนี้จะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ซึ่งอร่อยมากผมเคยมาทานก็หลายทีแล้ว ส่วนดินเนอร์ของเขาที่ขายวันธรรมดาก็อร่อยเช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะว่าเขาเป็นอาหารชาติไหนสำหรับร้านนี้ เพราะว่ามันผสมผสานมันฟิวชั่นแต่มันลงตัวแล้วมันอร่อย แล้วเมนูเขาก็เปลี่ยนทุก ๆ 3 เดือนมั้งทำให้เรามากี่ทีก็ไม่เบื่อครับ วันนี้ผมเลยมา drive thru ถึงที่ร้านเลย จะอร่อยเหมือนที่ผมกินในร้านหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บเดียวครับ ผมขอไปสั่งอาหารก่อนแล้วมานั่งกินบนรถเลย สั่งได้ 2 วิธีนะ ใน Line แอดของร้านก็ได้ หรือว่าจะมา walk in แบบผมเลยก็ได้ ไม่ใช่ walk in สิ drive thru มา จอไปเลย นี่คุณนิวมาเป็นกล่องนี้เลยนี่ครับ แล้วก็ chips ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ที่ Ocken ครับเขารวมกับร้าน Root ครับ เป็นเจ้าของเดียวกัน ตอนนี้เขาปิดไง แล้วก็มาทำด้วยกันครับ เป็น Good Morning by Roots X Ocken ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แค่อยากบอกต่อของอร่อยครับผมคือเราไม่ได้เงินไม่ได้สปอนเซอร์เลยทั้งนั้น ตอนนี้เนี่ยเขาขายอยู่ 3 เมนูด้วยกันครับ นั่นก็คือ Ock Muffin ที่ผมสั่งมาแบบนี้ 2 คือ Cubano ซึ่งเป็นแซนด์วิชสไตล์คิวบาครับ แล้วก็ 3 คือเป็นเหมือน acai bowl หรือประมาณแบบ chia pudding bowl สำหรับพวกสาย healthy เช่นเดียวกัน แต่ไหนๆกินทั้งทีครับ ขอกินของโปรดครับ นั่นคือ Ock Muffin Ock Muffin เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหทำกล่องมาน่ารักมาก ชิ้นนี้ 260 บาทครับผมบอกราคาก่อนเลยอ๋อนี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ชีสเยิ้มๆเลยครับ นี่ครับ นี่เป็นไซส์แบบมินิเลย เล็กกว่าที่ร้านปะใช่ปะไม่อะประมาณนี้อะไซส์นี้อะต้องบอกก่อนว่ามัฟฟินเนี่ยมี 2 แบบด้วยกันครับ เป็นแบบคาวหรือว่าแบบหวานที่เราเคยกินก็เป็นมัฟฟินเหมือนกัน แต่แบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า English muffin ครับ หน้าตาจะคล้ายๆเบอร์เกอร์นี่แหละ แล้วก็เป็นเหมือนขนมปังประกบกัน แล้วไส้ตรงกลางครับก็จะแล้วแต่ร้านเลยจะมีเป็นเบคอนก็ได้ หรือจะเป็น sausage patty แบบนี้แล้วก็ใส่ไข่นี่แหละครับคือ English muffin เลย แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันมาจากอังกฤษจริงหรือเปล่า เราไม่สามารถเชื่อถือได้ครับ เพราะว่าอย่างขนมโตเกียวเนี่ยก็ไม่ได้มาจากโตเกียวลอดช่องสิงคโปร์ก็ไม่ได้มาจากสิงคโปร์แสดงว่าเจ้า English muffin เนี่ยมาจากอังกฤษหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่ต้องไปถามกูครับ ไม่ใช่ผมนะ Google Google โอเค เดี๋ยวชิมเลยดีกว่า หอมมาก คิดถึงมากครับ คือตัว English Muffin เนี่ยมันจะมีความหนึบๆกว่าขนมปังปกติทั่วไป บวกกับชีสแล้วก็ sausage patty เข้าไปเนี่ยคือแบบดีมาก junk food อะมันคือ junk food อาหารขยะครับ แต่ของพวกนี้เด็ด นี่ครับ ลองนี่บ้างครับ chips โอเค นี่เขาแถม chips มาด้วยครับ homemade ทำเองเลย หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ้าวไม่ได้ละ ขาดไม่ได้นะ ถ้ากินพวกแบบเบอร์เกอร์หรือแบบมัฟฟินแบบนี้ chips หายแล้วครับผม อร่อยมาก วันนี้อ้วนแน่นอนครับ คุ้มแคล ห้ามไม่อยู่หรอก อย่างเงี้ย หมดชัวร์ ต้องกินสลับกันนะ กับมัฟฟินนี่คือจะแบบ อร่อยเลียกระดาษ อร่อยมาก 100% เลย เหมือนกินที่ร้านเลยครับ เพราะว่าทำเสร็จปุ๊บเมื่อกี้ เราลงไปซื้อรอประมาณแค่ 3-4 นาทีแค่นั้นเอง แล้วกลับเข้ามาในรถแล้วกินเลย มันยังร้อนๆอยู่ไง แต่ผมติดนิดนึงว่า ชิ้นมันเล็กอะราคาจะสูงนิดนึง ก็นานๆกินทีครับผมให้หายอยากแล้วกันครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับ ดูคลิปหน้าครับว่าผมจะไป drive thru ที่ไหน แล้วเจอกันครับผม New Drive Thru ก็ปิดเอาเนี้ย ไม่ได้นิวกินชิ้นเดียวพอ มา